คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในจ้องป่าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไป ก็วันนี้นะครับผมก็มาทุนมา สามพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมาโอเคไปดูกันเลยนะครับ ก็จะขอซื้อไปที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ไปเลยนะครับได้เบสสามสิบนะครับเนาะ แตกก็คือแตกนะครับไม่แตกก็ไม่เป็นไรนะครับไม้เดียวรู้เรื่องไปเลย อ่ะไปดูกันเลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี เนาะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเค โอ้โหเป็นเจเฉยเลยนะครับน่าจะเป็นใบพัดหรือซูชินะครับเนาะ เออสวยงามไปดีครับ โอ้โหมันไม่ combo ต่อเลยเว้ยเฮ้ย เป็นเกมที่ไม่ก็จะ combo นะครับสำหรับเกมแมวเนาะ Lucky Neko นะครับหรือเรียกเกมแมวก็ได้นะครับ แก้เขินนะ <laughs> โอเค ดูไม่ combo เลยนะครับ แทบจะไม่ combo ต่อเลยอะ โอเคจังหวะนี้ได้เคต่อนะครับ นี่ซูชิด้วยเว้ยเจ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับพันสอง ขออีกสักไม้หนึ่งได้ไหมบักปรับ เออเคทั้งสองลูกพ่อ เออเป็นวายเว้ยแต่วายได้แค่เค เฮ้ยไหลไปดิ เอาเรื่องนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็หยุดไปเลยหนึ่งพันเก้าสิบสองนะครับผมทุกคนเออ เขาจบกันมาที่สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับนะ เราซื้อไปที่สองพันสองร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่ะไป ขอแบบวัดวัดไปเลยนะครับนะเออแตกก็แตกนะครับมาสามพันเจ็ดร้อย ห้าสิบนะครับสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ มามาสามพันห้านะครับทุกคนก็ขอสัก ห้าพันห้าบาททั้งทุนนะมา โอ้โหตกใจหมดนึกว่า scatter จะไม่ลงโอ้โหบอกปอบเลย ขออภัยนะครับเป็นหวัดนะครับเสียงแอบหน่อยเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโล่งใจไปหนึ่งกลุ่มนะครับจังหวะนี้โอ้ยทุกคน ได้อะไรวะซูชินะครับอื อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเลยโอ้โหเท่ากับการเท่ากับที่ซื้อเลยเว้ย โอเคนะครับอีกสามหมุนทุกคนอีกสองหมุนนะครับโอ้โหจะมีกำไรไหมเนี่ย โอ้โห หมุนสุดท้ายนะครับ อืม สิบแปดร้อยแปดสิบโอ้โห จะไปต่อหรือพอแค่นี้วะเนี่ย สองพันห้า ห้าพันกว่าบาท มันไม่สุดว่ะผมไม่กล้าซื้อเบสสูงอะผมคิดว่าไม้นี้น่าจะโดนเนอะทุกคน อ่ะไปเจ็ดร้อยห้าสิบพอ มา ผมคิดว่าไม้นี้มันน่าจะโดนว่ะเออ ขอไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ เป็นไงล่ะ คิดไว้ไม่มีผิดเลยนะครับโอ้โหมันต้องโดนจริงๆ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย พี จี เนาะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะ ว่าแล้วมันต้องโดนนะครับมานี่เออเดี๋ยวไม้หน้าผมจัดเต็มไปเลยแล้วกันนะครับโหดๆไปเลยนะครับผม รู้เรื่องยังไงรู้ทันนะครับ <laughs> ผมเรียกเขาว่าจอนนะครับเออ อ่ะโอเคนะครับไปเบส ครัวไปเลยนะครับทุกคน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไป เป็นไงเป็นไงเป็นไง แมวช่องหนึ่ง โอ้โหทำไมมาช่องหนึ่งคือได้อยู่นะดีไงล่ะเฮ้ย โอ้ยถ้าเป็นเคนะสุดกว่านี้นะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไร โยกหมุนนะครับงานตุกติกเนี่ยเว้ย นี่เป็นไงเป็นไงล่ะ โอ้โหไม่ต่อนะครับอ่ะโอเค เหลือตั้งห้าหมุนนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะ แล้วคูณเริ่มจะสวยด้วยนะสิบสอง คูณก็ไม่เยอะไปนะครับ เจโอ้โหอะไรวะ โอ้ดูแมวมาดูแมวมานะครับ เออ สวยย้อย สวยย้อยเป็นไงล่ะ ผมบอกแล้ว มันต้องเต็มคาราเบลนะครับอืมรู้ทานดีนะผมไม่วัดไม้เมื่อกี้นะครับที่ได้ห้าสิบอ่ะเออ ยังไงล่ะ มีไหวพริบนะครับ เต็มคาราเบล อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็จบวันที่ เจ็ดพันเก้า นะครับนะ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมนะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มานะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบเออ